พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตัวนี้มีราวโหนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อพาดูภายในนะคะ
มาดูที่ปุ่ม Push Start นะคะ กด 1 ครั้งโดยไม่เหยียบเบรก วิทยุจะทำงานค่ะ ถ้ากด 2 ครั้งระบบไฟทำงานค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าลืมปิดกระจกรถ
ลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทรถ กดสวิตช์ on 2 ครั้งนะคะ แค่นั้นแล้วก็ กดกระจกปิดได้เลย นะคะ ใน Pajero Sport นะคะ ฝั่งด้านคนขับเนี่ยเราก็ให้นะคะ กระจกพับนะคะ ออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ จุดเล็กๆที่ 2 นะคะ ก็คือช่องเสียบกุญแจค่ะ ใช้ในกรณีที่แบตรีโมทหมดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ช่องจะอยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ นำกุญแจค่ะ สามารถเสียบในแนวนี้ได้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไป ดังกึกเบาๆ ในกรณีที่ถ่านรีโมทหมด
ด้านในนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ของ Pajero Sport นะคะ ด้านขวามือนะคะ บนพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ ของ Mitsubishi เองเนี่ยชะลอจอดจนถึงศูนย์เลย แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอ้อแนะนำให้ขับนอกเมืองนะคะ เพราะในเมืองเนี่ยจราจรค่อนข้างติดขัดนะคะเนาะเดี๋ยว ฟังก์ชันนี้จะตัดนะคะตลอดนะคะเลื่อนลงมาก็คือตัวนี้จะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะคะ กด 1 ครั้งนะคะ อันนี้กล้องมองภาพรอบคัน กล้องด้านหน้า Bird Eye View รอบคันนะคะ แล้วก็กล้องฟุตบาทด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือ ด้านขวาจะไม่มีเพราะว่าคนขับสามารถมองเห็นได้นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวกล้องจะตัดไปค่ะ ความเร็วเกิน 20 กิโลเมตร กล้องก็จะตัดออกเองจากหน้าจออัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็คือต่อเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายนะคะคำสั่งเสียงนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของควบคุมวิทยุต่างๆนะคะ เลื่อนเพลง ปรับเสียงระดับเพลงนะคะ รวมไปถึงด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ Enter นะคะ ตัว Back ตัวนี้จะใช้ในการเซตหน้าจอนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้สถานะเนี่ยลูกค้าก็ดูนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะใช้งานนะคะ ตัวตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ ของฝั่งด้านผู้ขับขี่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกด back 1 ครั้งนะคะ ลูกค้าสามารถกด enter ได้เลยนะคะ บางท่านถ้าเกิดไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นโชว์นะคะ ลูกค้าสามารถกด enter ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นในส่วนของเซตตั้งค่าหน้าจอต่างๆนะคะ รูปแบบนะคะ การเลือกหน้าจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ระบบต่างๆ Setting เซตค่ารีโมทนะคะ รวมไปถึงปิดการใช้งานฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็น manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กรองอากาศของ Panasonic นะคะ ตัว Nano E ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถปิดได้เช่นกันนะคะ โดยปิดจากเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ ตั้งค่าไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็หน่วยภาษาต่างๆนะคะ แล้วก็หน่วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเข้ามา setting ได้เนาะ ไทยก็จะใช้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถ้าเกิดใครที่ออกรถใหม่ป้ายแดงไปนะคะ เป็นลิตรต่อกิโลอยู่ลูกค้าเข้ามา setting ตรงหน่วยตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค กด back กลับไปนะคะ เมื่อกี้ก็ enter อีกรอบหนึ่งนะคะ เมนูแถบด้านล่างนะคะ ตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้า จะเลื่อนนะคะ ลูกค้ามาเลื่อนตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถ เลื่อนได้นะคะ การแจ้งเตือนหรือสถานะเพลงที่เราเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะคะ ตัว ระบบนำทางของ TomTom นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ ตัวระบบนำทางของ TomTom เนี่ย การเลี้ยวต่างๆ มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้จอตรงเรือนไมล์ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ของ Siri เนี่ย ระบบนำทางจะไม่ขึ้นโชว์ที่ฝั่งเรือนไมล์คนขับค่ะ อันนี้ trip A trip B นะคะ จะกดล้างยังไงนะคะ ลูกค้ากดค้างที่ Enter ได้เลยนะคะ ล้างเป็น0นะคะ แล้วก็ trip B เมื่อกี้เรากด trip A และ trip B นะคะ เลื่อนลงนะคะ ใช้ตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ อันนี้ซ้ายขวา นะคะ กด Enter เหมือนกันค่ะ ค้างไว้ เพื่อล้างทริปเผื่อเราจะไปทริปต่อไปนะคะ ดูเรือนกิโลไมล์ก็ล้างตรงนี้ออกได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Eco นะคะ ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยสะสมใบไม้ได้เยอะแสดงว่าการขับขี่ของท่านเนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะ ก็คือใบไม้จะเต็มใบไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่อ้อเจอก็น่าจะ 3 ใบถึง 4 ใบค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ถ้าเกิดออกจากตรงนี้นะคะ กด back ได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะที่โชว์อยู่หน้าจอถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าไปเมนูเมื่อสักครู่นี้ ลูกค้าสามารถเลื่อนลงได้เลยนะคะ ใช้ตรงนี้เลื่อนได้เลยนะคะ เราจะเลื่อนกดเลื่อน เลื่อนลงนะคะ ตรงเลื่อนลงเนี่ยมันจะโชว์สถานะอยู่จะเป็น trip A trip B นะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ สถานะน้ำมันวิ่งได้อีก 170 กิโลนะคะ รวมไปถึงเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ ขึ้นให้ด้วย รวมถึงใบไม้ Eco ตัวนี้นะคะ การยึดเกาะนะคะ ระบบขับ2ล้อขับเคลื่อน2ล้อนะจะเป็นนัดหมายเช็คระยะนะคะ อันนี้ไม่เป็นไร โอเค ไม่ต้องเข้าไปในเมนูด้านในก็ได้บนหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะเห็นตัว trip A trip B นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ที่
ฝั่งแอร์นะคะ นิดนึงนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่เพิ่งใช้ตัว Pajero Sport นะคะ วันที่ออกรถเนี่ยอาจจะอธิบายไม่ครบถ้วนนะคะ อาจจะมีตกหล่นไปนะคะ ตัวนี้อ้อก็จะมาให้ดู สำหรับปุ่มแอร์นะคะ ตัวซ้ายสุดเลยนะคะ ตัวซ้ายสุดเลยคือตัวนี้นะคะ ตัวซ้ายสุดก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดแอร์หลังนะคะ ลูกค้าควบคุมการปิดเปิดได้อ้อออกเสียงถูกไหมเอ่ยตัวเพียนะคะ ตัวนี้เปิดปิด แอร์เพดานหลังได้นะคะ แต่ปรับระดับลม ให้ปรับจากผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับได้ถึง 4 ระดับนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขับรถอยู่คนเดียวนะคะ และบังเอิญด้านหลังเนี่ยเปิดแอร์ทิ้งไว้ ก็สามารถกดปุ่มเพียนะคะ ซ้ายสุดตัวเพียได้เลยนะคะ ก็คือปิดเปิดแอร์หลังนะคะ2นะคะก็คือโหมดนะคะ โหมดก็คือการปรับระดับลมแอร์ให้เข้าหาตัวลงเท้าด้วยอะไรอย่างนี้ลูกค้าปรับได้นะคะ ในตัวที่2ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไล่ฝ้าต่อมาก็คือไล่ฝ้ากระจก หน้านะคะ แล้วก็ปรับระดับลมตัวนี้นะคะ ขึ้นลง นะคะ ปรับระดับพัดลมนะคะ ตัว sync ตัวนี้ก็คือปรับระดับให้ทั้งสองข้างนะคะ ตัวนี้คือตัว sync นะคะ ให้ปรับระดับลมทั้งสองข้างให้เท่ากัน เพราะว่าตัวปาเจโร่เองเนี่ย เราจะแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ถ้าเกิดคนขับเป็นคนขี้หนาวนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นคนขี้ร้อน นะคะ ปรับเอง เห็นไหมคะ อุณหภูมิจะไม่เท่ากันนะคะ เราจะกลับมาอีกครั้งก็คือซิงค์นะคะ ให้ระบบแอร์เนี่ยกลับมาเท่ากับ ฝั่งคนขับนะคะ หรือกดปุ่มแอร์ auto ได้นะคะ ตัว ไล่ฝ้า ต่อไปนะคะ ตัวไล่ฝ้ากระจกมองหลังนะคะ แล้วก็อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือปิดแอร์นะคะ อันนี้ก็คือปิดเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดกลับมาเปิดแอร์ลูกค้ากด auto ตัวนี้ได้เลยค่ะ1ครั้ง ค่ะ ระบบแอร์ทำงานนะคะ ได้เลยนะคะ ส่วนจอแสดงผลนะคะ ฝั่งด้านหน้าตัวนี้นะคะ กดโอเคค่ะ โอเค นี่ก็คือเป็นระบบนำทางของ TomTom นะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็น phone โทรศัพท์นะคะ ตัวที่2จะเป็น media นะคะ ลูกค้ากด2ครั้ง media กด2ครั้งนะคะ เพื่อมาอยู่หน้าจอของตัว ฟังก์ชันทั้งหมดที่สามารถเล่นได้นะคะ ของ Pajero Sport ก็จะมี FM AM iPod Bluetooth นะคะ USB Audio นะคะ USB Video HDMI ปิดเสียง นะคะ แล้วก็แอป แล้วก็ AUX ค่ะ อ้อจะมาแนะนำเพิ่มใน2ตัวนะคะ ก็คือตัว
HDMI นะคะ HDMI อันนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับจอหลังนะคะแล้วจะให้เสียงของคนที่ดูจอหลังเนี่ยเข้าหูฟัง นะคะ ลูกค้าเปิดที่จอหลังนะคะ ให้เปิดการใช้งานเชื่อมต่อกับหูฟังก่อนนะคะ แล้วก็มากดที่จอด้านหน้านะคะ ที่ HDMI ตัวแรกนะคะ เสียงก็จะกลับเข้าไปในหูฟังค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าต้องการให้เสียงเนี่ย allow ในรถนะคะ ออกลำโพงนะคะ ลูกค้ากดที่ AUX ค่ะ นะคะ